ไปคุณจำปีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณจำปี
สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณจำปีมีเรื่องอะไรอยู่ราชบุรี
มีว่า ป้าน่ะ แต่ก่อนอยู่บ้านเลขที่อยู่หมู่หนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวแป๊บเดียว
ป้าจำปี
ค่ะ
อ้าวป้า
อยู่หมู่หนึ่งแต่ก่อนน่ะ อยู่หมู่หนึ่งแล้วก็ตำบลหินกองอำเภอตำบลหินกองอำเภอลาดลีค่ะ
ครับ
ป้าถามเลยครับป้ามีเรื่องอะไรอยากถามไม่ต้องเล่าเรื่องเก่าก็ได้ครับป้าปัจจุบันคืออะไรครับ
ทีนี้ ค่ะ ปัจจุบันนี้บ้านเขาขายไปแล้วที่บ้านไม่มีอยู่เราจะ มีชื่อที่ส่วนกลางตรงไหนคะ ชื่อส่วนกลางอะค่ะไม่มีบ้านอยู่
ป้า
อยู่บ้านเช่า
ตอนนี้ป้าพอขายบ้านเก่าซึ่งทะเบียนบ้านก็อยู่ชื่ออยู่ทะเบียนบ้านเก่าใช่ไหม
ค่ะ
แล้วขายบ้านนั้นไปแล้ว
อืม
เขาขายไปแล้วเขาเป็นหนี้เขาขายไปแล้ว
แล้วป้าก็มาอยู่บ้านเช่าตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่า
ครับ
ค่ะ
ชื่อ ตัวเองเนี่ยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านที่ไหนใช่ไหม
จะอยู่ส่วนกลางหรืออยู่ส่วนกลางอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวสิเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปส่วนกลาง อย่าเพิ่งไปส่วนกลางบัตรประชาชนยังมีอยู่ไหมตอนนี้
ยังมีอยู่ค่ะ
หมดอายุแล้วยัง
ยัง
ไปตรวจสอบที่ บัตรประชาชนปัจจุบันอยู่ที่ไหน
อยู่ลาดลีค่ะ
อยู่อำเภออะไร
อำเภอเมือง
อยู่อำเภอเมืองปัจจุบันนี้ก็อยู่อำเภอเมืองใช่ไหม
จังหวัดราชบุรี ค่ะ
ไปติดต่อที่อำเภอเมืองไปติดต่อที่ฝ่ายทะเบียน
ห มู่หนึ่งตำบลหินกองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ
คุณป้าไปติดต่อฝ่ายทะเบียนของอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับเพื่อตรวจสอบว่าป้ายังมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหลังที่ถูกขายนั้นหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ไปตรวจสอบให้เขาตรวจสอบก่อน
ครับ
นะครับซึ่งเป็นไปได้ว่าคนที่มาซื้อไปเนี่ยเขาอาจจะ
ค่ะ
เขาเรียกว่า แจ้งย้ายออกไปแล้วทีนี้ถ้าเขาแจ้งย้ายออกมันจะไปอยู่ในทะเบียนบ้านกลางครับป้าเขาเรียกทะเบียนบ้านกลาง
อืม อืม
ทะเบียนบ้านกลางอยู่ตรงไหนคะป้าไม่เข้าใจ
อยู่ตรงไหนมันเป็นทะเบียนบ้านกลางก็คืออยู่ในทะเบียนของกระทรวงมหาดไทยที่เขารวบรวมไว้หมดอะทุกคนอยู่ทะเบียนบ้านกลางหมดอะถ้าไม่มีที่อยู่ในบ้าน เจ้าบ้านบ้านใดบ้านหนึ่งอะก็จะไปอยู่บ้านกลางเพราะฉะนั้นเวลาเราไปติดต่อที่อำเภอทะเบียนที่อำเภอก็จะคัด
ค่ะ
นะครับทีนี้ถ้าเรามีที่อยู่ใหม่ไปลงทะเบียนบ้านหลังใหม่นะครับก็คัดจากทะเบียนบ้านกลาง
อืม
ค่ะ
ก็ไปอยู่ที่บ้านหลังใหม่ได้ที่เจ้าบ้านก็อนุญาต
อ๋อ
ค่ะ
ให้เราเข้าไปอยู่ครับป้าไปที่ฝ่ายทะเบียนอำเภอที่เมืองที่ราชบุรีนะหรือเราอยู่เทศบาลล่ะอยู่เทศบาลเปล่า
ค่ะ ค่ะค่ะ มันมีเป็นเทศบาลค่ะ
ถ้าเทศบาลก็ไปติดต่อที่
เดี๋ยวนี้เขาตั้งเทศบาลใหม่แล้ว
ถ้าไปที่เทศบาลเลยครับถ้างั้นก็ติดต่อทะเบียนของเทศบาลนะป้า
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผมนะไม่สูญหายไปไหนแต่อย่าลืมนะทะเบียนบัตรประชาชนต้องต่อนะ
ค่ะ ค่ะแต่
ครับสวัสดี
อืม
บัตรประชาชนยังทำได้ตลอดชีพเลยค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ต้องไปทำใหม่มั่งนะป้านะเดี๋ยวนี้นะเพราะว่าสิทธิประโยชน์ที่รัฐให้นี่เยอะนะพวก
ค่ะ
ได้
ตลอดชีพนี่มีปัญหาอยู่เยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ เขาว่าจะต่อไอ้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้แต่ว่าป้ายังไม่รู้ว่า
เพราะว่าไม่เป็นสมาร์ทการ์ด
จะให้ต่อเมื่อไหร่
ก็ยังรอให้เขาลงทะเบียนใหม่ก่อนนะป้านะสวัสดีครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ป้า
ค่ะค่ะค่ะ